น้ำตาลมะพร้าวจากแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม จากชาวสวน ต้มเอง เคี่ยวเอง เป็นธรรมชาติปลอดสารพิษ ใช้ปรุงอาหารเช่นตำส้มตำ ทำน้ำกะทิ และขนมอื่นๆอีกมากมาย เจ็ดสิบห้าบาท พร้อมส่ง เรามีเก็บเงินปลายทางครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สาม หรือแอดไลน์มาหาเรา เบอร์นี้เลยครับ เรายังมีดอกเกลือ จังหวัดสมุทรสงคราม จากชาวนา ทำเอง ขายเอง ปลอดสารพิษ โลละ ห้าสิบห้าบาท พร้อมส่ง ติดต่อหาเรา ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สาม หรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับ หอยดองจังหวัดสมุทรสงคราม หอยดองโคตรอร่อย ขวดละ หกสิบบาท พร้อมส่ง สองบวกสองบวกสอง สั่งสามอย่าง ลดไปเลย สามสิบบาท